เปิดตัวกล้องวงจรปิดรุ่นใหม่ล่าสุด กล้อง2เสามินิ 5G กล้อง1เสา FC YCC ดีไซน์สวยมาก กล้อง3เสา YCC สามารถเชื่อมต่อกล้องทั้ง3ตัวในแอปเดียวกัน กล้องหมุนซ้ายขวาขึ้นลงได้ทั้ง3รุ่นเลยนะคะ รีวิวกล้องกันน้ำ2เสา รุ่นนี้สามารถกันน้ำได้ หมุนได้ในแอป รองรับทั้ง Wi-Fi 2.4 และ 5G ค่ะรุ่นนี้ กล้อง3เสา มีอินฟราเรดและไฟ LED ในตัวกล้องสามารถมองเห็นภาพชัดในที่มืด กล้อง1เสา FC YCC ดีไซน์มินิมอลไม่เหมือนใคร รุ่นนี้สามารถหมุนซ้ายขวาขึ้นลงได้ด้วยนะคะ